ทีละนัดแต่ถ้าเป็นปืนรัวเขาจะยิงรัวๆเลย
เหรอ
ใช่
เรามาที่ไหนเนี่ยทำไมมีเสียงปืน ใกล้ค่ายทหารใช่ไหม
มันอยู่ติดกับ ค่ายทหารนี่แหละ เขากำลังฝึก
ทหารเขาฝึกรบอยู่
ใช่ฝึกรบข้างล่างนู่นน่ะ
อะไรเขาเรียกอะไร
ตะไคร่น้ำเนี่ย
เหรอ ถึงไหนละครึ่งทางหรือยัง
เมื่อกี้เขายิงปืนรัวแม่
เหรอครับ
ยิงปืนเอเค
โอเคเหรอครับ
พ่อรีบตามมาเดี๋ยว
เห็นไหมคนหินอะ
ขึ้นมาเลย
ขึ้นได้อยู่แต่มันไม่เรียบนะ
ขึ้นได้ เย้ขึ้นมาได้แล้ว นะมันจะมีเพชรด้วย
จริงเหรอปุ้น
เขาเรียกว่าหยก
อ๋อ
คนจีนเขาก็เรียกนะแล้วเขาไม่ได้หลอกด้วยไอ้ปะ
อ๋อ
มันค้นหาอะไร
หาอาหารไง
นี่มันเป็นไก่แจ้บ้านเราเลย
ไหน
สร้างงูตาย
ไม่ใช่
ตามมา แม่
ถึงแล้วเหรอ เอาขึ้นไป
ไม่ลำบากเลยใช่ไหม
ไม่ลำบาก
ขึ้นมาพักบนเทียนได้ แม่ดูดิตรงนั้นหินยักษ์ ขอจับตะไคร่น้ำหน่อยนะ
ครับ
น้ำพุอย่างนุ่มนวล
อะไรนะ
ตะไคร่น้ำ ไม่ใช่ยาเกาะ ยา
หน่อยถึงแล้วยัง
ใกล้ถึงแล้ว
เหรอครับ
ใช่ จะปีนหิน
โอ้
หินยักษ์ แม่เขากวาดใบไม้อยู่นั่นน่ะ
ครับ
ด้วยต้นด้วย
นี่ไง
มันยังมีบันได
ไหนปุ่นปูนอยู่ไหน
นี่ แม่นี่เป็นเหมือน
ยังไงคะ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ คืออะไร แต่
ถอดรองเท้าเหรอ
แม่ดูสิ
มารยาทดีจังเลย
เดี๋ยวมันตกกระปรก
อ๋อ
แม่ดูสิมันเหมือนชื่อเลย
เห็นไหมนู่นสวยไหม
นี่ไงที่ไหว้ นี่ไง
เห็นภูเขาด้วย ว้าว
แม่นี่ไงที่ไหว้ที่ไหว้
สาธุก่อนสาธุ ทำบุญตรงนี้นะ เอาลงไป ครับ
ดังมากเลย
พระไง
นี่มันคือพระพุทธเจ้าแม่
เหรอ
แม่ทหาร แม่มันเหมือน
ตอนเย็นคนมาเยอะไหมคะเนี่ย
ก็มาเรื่อยๆแต่เนี่ยแต่ช่วงวันหยุดติดต่อกันน่ะมาอยู่
อ๋อ
แม่มันเหมือนตรง
ได้ เป็นกลีบบัว นึกว่าจะร้อนเนาะขึ้นมาเราเย็นเนาะค่ะ
นั่นก็ มันต้องเดินลงมาสะพานนี้สะพานนี้เร็วๆ
มีภูเขาสวยด้วย
ไปเลย
เหมือนอยู่ใกล้ภูเขา
ตรงนี้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
อันนี้เครือไม้
ปวดเชี่ย
กำลังอยากรู้อยากเห็น
<laughs> ลากไม้ลูกครับ
เครือไม้เนี่ย
อ่าน เอาเบาๆแม่มันเหมือนเราอยู่เหนือก้อนเมฆ
อยู่เหนือก้อนเมฆที่ไหนอยู่ใกล้ๆเฉยๆ
แม่ตรงนั้นไงโรงงาน
ตรงไหนคะ
น่ะ
โรงงานเหรอคะ
ใช่ แม่ตรงนั้นอะไรนะเขากำ
โอ้ มันจะลำแพนไหมเนี่ย
นกยุงอยู่นกยุงก็สวยอ่ะ สวยไปแต่หางมันได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา มันจะโกรธเอา
ทำไมมันไม่กางปีกให้ดูอ่ะ
มันจะกลางอยู่ถ้ามันอารมณ์ดีอ่ะ
รอให้มันอารมณ์ดีสักทีนึงแล้วล่ะ
ไม่เอาไม่เอา หลบอยู่หลบอยู่
ปีกมันสวยอยู่นะ นั่งตรงนี้ได้ไหม
นั่งได้
นกยูงมานี่ นกยูงมานี่ไม่ต้องเรียกว่านกยูงนกยูงมานี่ ไม่ต้องไป
ผมไม่ทัน
นั่นน่ารักจริงๆโอ้มีแล้วนะมีแล้วนะระวังระวังระวัง
น้องน่ารักไหม น้องจะเข้าป่าไปแล้ว
เอาทำไมเราถึงพูดไม่ได้
คุณอย่าไปใกล้น้องสิน้องจะตกใจเอา
น้องวิ่งลงถนน
น้องคุณยืนตรงนั้นสิยืนถ่ายกับน้อง น้องไปป่าแล้วนะ น้องโกรธแล้วมั้ง